เอริกเทนฮากเก้าอี้ร้อนหลังพาผีแดงตายคาโอลด์แทรฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปาเรียกได้ว่าโดนโฮกันระงมเลยทีเดียวครับสำหรับเอริกเทนฮากกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่เพิ่งจะพาทีมลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ เจ็ด ของฤดูกาลนะครับโดยเป็นเกมที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนะครับที่พวกเขาเพิ่งจะเอาชนะในรายการคาราบาวคัพมาด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับโดยเกมนี้ครับเอริกเทนฮากกุนซือของทัพปีศาจแดงนะครับเปลี่ยนผู้เล่นจากรายการคาราบาวครับช่วงกลางสัปดาห์ถึง สี่ ตำแหน่งนะครับโดย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทัพปีศาจแดงครับประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูอองเรโอนาน่านะครับแบ็คขวาใช้ดิโอโกดาโลครับคู่เซนฮาเป็นราฟาเอลวารานจับคู่กับวิกตอร์ลินเดเลฟนะครับแบ็คซ้ายใช้โซฟิยานอัมราบัตนะครับแดนกลางก็จะมีฟากุนโดเปเยสตรีกาเซมิโร่บูโน่เฟรนันเดสนะครับส่วนแนวรุกก็จะมีเมสันเมาส์รัสมุสฮอยลุนแล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดครับเปิดฉากเกมมาในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับมาถึงนาทีที่ ยี่สิบห้า ของเกมครับสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดก็มากลายเป็นรีสอร์ทแอนด์สปาอีกครั้งหนึ่งครับเมื่อคริสตัลพาเลซครับมาได้ฟรีคิกทางริมเส้นฝั่งขวาครับแล้วก็เอเบเรซี่อีเซ่นะครับเปิดเข้าไปให้รัสมุสฮอยลุนนะครับดาวเตะของแมนยูครับมงสกัดไม่ขาดบอลเลยไปเสาสองนะครับเข้าทางโจคิมแอนเดอร์เซนนะครับกดด้วยขวาเน้นๆเข้าไปแบบเฉียบขาดนะครับให้ปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซออกนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีที่ ยี่สิบห้า ของเกมและก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครับกลับมาเล่นกันต่อในครึ่งเวลาหลังนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามโหมบุกหวังทวงประตูตีเสมอให้ได้นะครับแต่จังหวะสุดท้ายบอลก็ไปตายที่มาคัสแรดฟอร์ดเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับจบเกมการแข่งขันนะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพ่ายคาทีต่อคริสตัลพาเลซไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับท่ามกลางเสียงโห่ระงมจากเหล่าบรรดาแฟนบอลของปีศาจแดงนะครับโดยนับเป็นการปราชัยนัดที่ สี่ เข้าไปแล้วนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้หลังจากผ่านไป เจ็ด เกมด้วยกันครับนอกจากนี้ครับการพ่ายแพ้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมล่าสุดนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยเริ่มต้นฤดูกาลได้ย่ำแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยก็ว่าได้นะครับในรอบ สามสิบสี่ ปีเลยครับโดยออกสตาร์ท เจ็ด เกมนะครับแพ้ไปถึง สี่ ชนะเพียง สาม เกมนะครับยิงได้เพียง เจ็ด ประตูแล้วก็เสียไปถึง สิบเอ็ด ประตูครับหลังจบเกมครับผู้เล่นหนึ่งคนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ถูกตำหนิมากมายเหลือเกินนั่นก็คงจะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดนะครับที่ทำบอลเสียหลายต่อหลายครั้งนะครับจังหวะยิงด้านไปจ่ายจังหวะจ่ายด้านไปยิงครับซึ่งฤดูกาลนี้นะครับนับเป็นการออกสตาร์ทที่น่าผิดหวังของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับรวมไปถึงรายงานจากซามูเอลลักซ์เฮิร์ตนะครับผู้สื่อข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวครับก็ให้ข้อมูลนะครับว่ามีทีมงานสตาฟของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบางคนนะครับรู้สึกผิดหวังกับมาคัสแรดฟอร์ดนะครับไม่ต่างจากแฟนๆนะครับโดยมาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยยิงได้เพียง สอง ประตูเท่านั้นจาก สิบสอง เกมหลังสุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เขายิงไปถึง แปด ประตูจากการลงสนาม สิบเอ็ด เกมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในสีเสื้อของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนอกจากนี้ครับหลังจบเกมนะครับเอริกเทนฮากกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยังออกมาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าแน่นอนว่ามันเป็นฤดูกาลที่น่าหงุดหงิดสำหรับทุกคนนะครับโดยเฉพาะแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมานั่งหงุดหงิดเอามากๆเลยครับแต่สำหรับภายในทีมก็เช่นเดียวกันนะครับเราต้องรวมกันอย่างเหนียวแน่นนะครับต้องสู้ไปด้วยกันแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นกว่านี้ในอนาคตครับซึ่งเขาเนี่ยมั่นใจว่าทีมจะมีการปรับปรุงแก้ไขในทิศทางที่ดีนะครับส่วนเสียงโห่ของเหล่าบรรดาแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่โห่ใส่เขาหลังจบเกมนะครับเขาเนี่ยเข้าใจสถานการณ์ของแฟนบอลเป็นอย่างดีนะครับเขารับรู้มันนะครับเมื่อคุณไม่ชนะคริสตัลพาเลซนะครับคุณก็ต้องยอมรับมันแต่โดยดีนะครับเขาสามารถ อธิบายเหตุผลได้นะครับแต่ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับการพ่ายแพ้ในเกมนี้นะครับมันไม่มีข้อแก้ตัวใดๆเลยครับจากความพ่ายแพ้ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในเกมดังกล่าวนะครับต่อคริสตัลพาเลซนะครับส่งผลให้พวกเขาเนี่ยพ่ายแพ้คารังโอลด์แทรฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปานะครับเป็นเกมลีกนัดที่สองติดต่อกันแล้วครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับพ่ายแพ้ให้กับไบรตันนะครับโดนไบรตันบุกมาสอนบอลสามประตูต่อหนึ่งครับก่อนจะมาแพ้คริสตัลพาเลซศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับแพ้ทีมของรอยฮอดจ์สันก็ยังกล้าแพ้สำหรับทีมของเอริกเทนฮากครับสำหรับสถานการณ์ในอันดับตารางคะแนนของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดณเวลานี้นะครับพวกเขาลงเตะไปแล้วเจ็ดเกมนะครับชนะสามไม่เสมอเลยแพ้ไปสี่ครับยิงไปเจ็ดประตูเสียไปถึงสิบเอ็ดประตูนะครับเก็บไปทั้งสิ้นเก้าแต้มนะครับรั้งอยู่ที่อันดับที่สิบของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังผ่านเจ็ดเกมแรกของฤดูกาลนี้ครับโดยโปรแกรมนัดต่อไปของแมนยูนะครับจะได้เล่นในรังโอลด์แทรฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปาของพวกเขาอีกครั้งหนึ่งครับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับรับการมาเยือนของกาลาตาซารายจากตุรกีนะครับในวันที่สามตุลาคมนี้ครับหลังจากนั้นก็จะกลับมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งครับด้วยการเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับในวันที่เจ็ดตุลาคมนี้ในเวลาสามทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยครับ
ชื่นชอบคลั่งฟุตบอลเหมือนกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามได้ สาม ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube และ TikTok คลั่งฟุตบอล เราจะมาพูดคุยเรื่องราวสุดคลั่งในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยในทุกๆวัน ขอบคุณครับ